สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูเอนะคะ ห้องเรียนภาษาไทยพาสนุก วันนี้ครูเอจะมาสอนเกี่ยวกับมาตราตัวสะกด นักเรียนอยากทราบไหมคะว่ามาตราตัวสะกดมีอะไรบ้างอ่าถ้าอยากรู้งั้นเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าเรื่องมาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดคืออะไรอ่ะคือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำโดยมีเสียงผสมเข้ากับสระนะคะ ต่อมา มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดเก้าตัวนะคะ ตัวแรกคือแม่กก ตัวที่สองคือแม่กง ตัวที่สามคือแม่กล ตัวที่สี่คือแม่กด ตัวที่ห้าคือแม่กอกา ตัวที่หกคือแม่กลม ตัวที่เจ็ดคือแม่กบ ตัวที่แปดคือแม่เกย ตัวที่แปดคือแม่เกิล อ่า มาตราตัวสะกดนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ ที่ตรงมาตรากับไม่ตรงมาตรา อ่า นักเรียนลองมาดูกันนะคะ ที่ตรงมาตรากับไม่ตรงมาตรามีอะไรกันบ้าง อ่า ตัวสะกดที่ตรงมาตราคือตัวสะกดที่ออกเสียงตามพยัญชนะของตัวสะกดนั้นๆ อ่า ฟังอีกทีนะคะ ตัวสะกดที่ตรงมาตราคือตัวสะกดที่ออกเสียงตามพยัญชนะของตัวสะกดนั้นๆ เช่นคำว่าหนาว หอนออาวหนาว อ่านว่าหนาว คือวอแหวนอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกิลอ่า หนาวนะคะ ส่วนตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา คือตัวสะกดที่มีพยัญชนะไม่ตรงตามมาตราตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนมาตราตัวสะกดนั้นๆ อ่า นักเรียนมาดูค่ะ เช่นคำว่า เมฆ เมฆ อ่านว่าเมฆนะคะ คือคอระฆังอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กก ตัวสะกดของเสียออกเสียงเหมือนกอไก่ เมฆ เมฆ มอเอคอเมฆ ใช่ไหม มันจะอยู่ในเสียงของแม่กก อ่ะ ไปดูตัวสะกดทั้งเก้ามาตรากันเลยนะคะ ว่ามีอันไหนที่ออกเสียงตรงตามมาตราและไม่ออกเสียงตรงตามมาตรา อ่ะ แม่กก ตัวสะกดที่ออกตรงมาตราคือกอไก่ ตัวที่ไม่ตรงคือคอไข่ คอควาย คอระฆัง อ่า ต่อมา แม่กง แม่กง มาตราตัวสะกดแม่กงคืององู และแม่กงมีเพียงตัวเดียวนะจ๊ะ ที่คือตัวสะกดคืององู อย่าลืมนะคะ แม่กงคืององูเพียงตัวเดียวนะคะ ต่อมา แม่กด แม่กด คือตัวที่ตรงตามมาตราคือดอเด็ก แม่กดตัวที่ตรงตามมาตราคือดอเด็กนะคะ ตัวที่สะกดไม่ตรงตามมาตราได้แก่จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ทอบันตัก ทอฐาน ทอนามนโท ทอพุทเท่า ตอเตา ทอถุง ทอทหาร ทอธง สอฤาษี สอสลา สอเสือ นะคะ ต่อมา แม่กล แม่กล ตัวสะกดตรงตามมาตราคือนอหนู อ่า อย่าลืมนะคะ ตัวที่สะกดตรงตามมาตราคือนอหนู ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราได้แก่นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา อ่า ต่อมานะคะ แม่กบ แม่กบ ตัวที่สะกดตรงมาตราคือบอใบไม้ อ่า ต่อมาค่ะ ตัวที่ไม่ตรงตามมาตราคือปอปลา ผอผึ้ง ฟอฝา พอสำเภานะคะ ต่อมาแม่กลม แม่กลม มาตราตัวสะกดแม่กลมคือมอม้า ก็มีแค่มอม้าเพียงตัวเดียวนะคะ ที่ออกเสียงแม่กลม คือตรงตามมาตราก็คือมอม้าจะมีเพียงตัวเดียวนะคะ ต่อมา แม่เกย แม่เกย มาตราตัวสะกดแม่เกยคือยอยักษ์ อ่า แม่เกยก็คือยอยักษ์เพียงตัวเดียวเหมือนกันนะคะ ต่อมา แม่เกิล แม่เกิล มาตราตัวสะกดแม่เกิลคือวอแหวน ก็มีวอแหวนเพียงตัวเดียวเหมือนกันค่ะ ที่ออกเสียงตรงตามมาตราเลยก็คือวอแหวนเหมือนกัน ต่อมามาตราตัวสุดท้ายคือแม่กอกา มาตราแม่กอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าตา ตะกร้า ปู ใจดี ปลา หัวใจ หนู ดูแล ต่อมาค่ะ คือพยัญชนะที่ไม่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด อ่า พยัญชนะที่ไม่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดก็มีขอขวด คอคน ชอชิง ทอมนโท ผอผึ้ง ฝอฝา หอหีบ ออ่าง ฮอนกฮูกนะคะ อ่านักเรียนเราลองมาดูสิคะว่าภาพนี้เป็นคำอยู่ในมาตราตัวสะกดใด นักเรียนลองดูสิคะคำนี้อ่านว่าใบตองอ่าใบตอง นักเรียนลองคิดสิคะว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดใด อ่าลองคิดนะคะ ถูกต้องค่ะครูเฉลยนะคะ คือใบตอง คืององูอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กง เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนอ่า นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกฝนนะคะ ฟังบ่อยๆ อ่านบ่อยๆ เขียนบ่อยๆ และนักเรียนจะท่องตามมาตราตัวสะกดได้ถูกต้อง นักเรียนจะสามารถแยกได้ว่ามาตราตัวสะกดอันนี้คือแม่อะไร คำนี้อ่านว่าอะไร คราวหน้าครูจะมาสอนเกี่ยวกับอะไร นักเรียนอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอของครูนะคะ ครั้งนี้ครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบายนะคะนักเรียน